มาแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งมงพี่หมอคุง
อ่า
มารีม่า MissTourismInternational สองพันยี่สิบสอง
โอ้
มงที่รอคอยในรอบ ยี่สิบ ปี คุณผู้ชม
ยาวนานมาก
คราวนี้น้องมารีม่าทำได้แล้วนะคะ เอามงมาฝากแฟนๆ ชาวไทยของเรา ก็เพิ่งบินกลับมาเนาะแฟนคลับไปรับกันเพียบเลย
อืม
มารีม่า สุภัทราเกลี้ยงพร้อมค่ะ จากรองอันดับ สี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง สู่เวที Miss Tourism International สองพันยี่สิบสอง ค่ะพลิกประวัติศาสตร์ในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ ล่าสุดกลับมาไทยพร้อมเปิดใจครั้งแรกให้เราได้ฟังกัน ช่วงที่น้องไปประกวดเนี่ยโอ้ยนี่
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
โธ่แล้วหน้า หน้าน้องมันจะมีความแบบลูกครึ่งมาเอเชียมีแขกนิดๆตาคมอะไรอย่างงี้นะ
เออแต่เวทีเนี้ยเขาต้องเอาแบบคือหน้าสวยประจักษ์อย่างนี้เลย
หรอแบบมาปุ๊บ
ใช่
สะดุ้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แบบสะดุ้งเลยอ่ะ
เออเออเออเนี่ยแล้วเราก็ดูตอนเก็บตัวอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ
เออ
ว่าทุกคนทำไมดูเงียบดูเรียบร้อยแล้วแบบมาริมาแต่แบบมีตอนไลฟ์ตอนอะไรอย่างเงี้ยนางเป็นพิธีกรอะไรอย่างงี้เลยนะ
อืม
นะพาเพื่อนๆนะคะนี่มงสวยมากอะ
ยี่สิบปีในรอบยี่สิบปี
มงแบบ ที่เรารอคอยเนาะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนไทยคนหนึ่งที่เคยได้ไปแล้วแล้วก็ผ่านมายี่สิบปีก็ยังไม่มีใครเคยได้เลย
โอ้โห
ต้องบอกว่าเวทีตระกูลแบบว่า Miss Tourism เนี่ยมันมีแยกแตกแขนงออกไปหลากหลายเวทีนะแต่เป็นเจ้าของเดียวกันหมด
ค่ะ เออเออ อ๋อแล้ว
อืม
Miss Tourism คือคือยังไงเขา
น่าจะเป็นเกี่ยวกับ
ทูต
รณรงค์ในเรื่องราวของการท่องเที่ยวเพราะว่าคำถามที่นางได้ก็ในรอบห้องดำหรือว่ารอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะถามว่าอ่าถ้าคุณจะเชิญชวน
อ๋อ อืม
คนมาเที่ยวประเทศของคุณเนี่ยคุณจะเชิญชวนมาเที่ยวที่ไหนวัดอะไรในประเทศของคุณประมาณนี้ใช่
อ๋อ เอาเน้นแบบเออเน้นการท่องเที่ยวนะคะ ฝันกลายเป็นจริงนะคะ ตำแหน่งรองอันดับสี่ มิสแกรนด์ของเราปีนี้เนาะก็ไปคว้ามงมาได้กับ Miss Tourism มาครอบครองได้สำเร็จอย่างที่พี่หมอบอกว่า โอ้โห รอมา ยี่สิบ ปีอะคุณผู้ชม
อืม
นานมากนะ ถือว่าเป็นมงที่สองจากเวทีนี้นะคะ ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ ได้เดินทางกลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยท่ามกลางการต้อนรับของแฟนคลับที่มารอกันมากมายเลยนะ ครั้งนี้ค่ะ น้องมาริมาก็เปิดใจเลยนะคะ ว่าวินาทีนั้นเนี่ย วินาทีที่เขาจะแบบจับมือเนาะประกาศเนาะคิดเผื่อไว้แล้วว่าอาจจะไม่ใช่เรา สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่คือเผื่อใจนะ อันนี้เนี่ยถือว่าเขาเรียกว่าจิตสั่งกายเนาะว่า
อืม เออ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นฉัน ต้องเป็นฉันเพราะฉันทำเต็มที่แล้วนะคะ
เออ
เพราะว่ามีคนที่ทำดีกว่าเราอีกหลายคนแต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าเป็นเราแน่ๆ เพราะเราพยายามมาก พร้อมกับเล่าต่อว่าการประกวดที่นั่นเนี่ยแตกต่างจากเวทีอื่น เขาจะบอกเสมอว่าเวทีนี้มามาหาเพื่อน มาเพื่อจดจำโมเมนต์ดีๆ และประสบการณ์กลับไปทำให้เรากลับมาเปลี่ยน mindset อีกครั้ง และไม่ได้รู้สึกเครียด พร้อมกับยืนยันว่าที่นั่นไม่มีสงครามนางงามเกิดขึ้นนะคะ
อืม
นะคะ ตอนที่เออแล้วน้องก็เล่าต่อว่าความแตกต่างบนเวทีประกวดนางงามคือ ตอนที่ประกวดที่ไทย เวลาไปไหนต้องแนะนำตัว energy จัดเต็มแบบว่า
อ่า
Miss Grand นู่นนี่ใช่ไหมเป็น energy
อ่าต้องเสียงแบบเสียงสูง
เออเออแล้วก็ต้องแบบว่าเออเลิศๆอะไรอย่างงี้
ครับ
แต่ที่นั่นเขาชอบคนเรียบร้อยหวานๆ
อ๋ แล้วหน้านางก็สไตล์หวานๆเนาะ
เออ
สวยหวาน
น้องบอกว่าจากอยู่ไทยเราเงียบที่สุดไปอยู่ที่นั่นเราดูเสียงที่สุดเลยดูมีเป็นคนมีเสียงสุดเลยนะคะเลยต้องเปลี่ยนหลายอย่างรวมถึงรอยยิ้มต้องยิ้มแบบนางงาม
เออ ครับ อืม
ยิ้มช้าๆอะไรอย่างงี้นะก่อนทิ้งท้ายว่าขอบคุณแฟนแฟนไทยที่ตามกลับไปเชียร์ถึงเออที่ตามไปเชียร์ถึงมาเลเซียเลยนะแล้วก็อีกหลายคนที่รอดูไลฟ์นะคะมงนี้มารีม่าทำให้ทุกคนไม่ใช่แค่มารีม่าคนเดียว ฉันปลื้มมีของที่ระลึกมาฝากด้วยนะ
เนาะ เออ
พวงกุญแจแมวเป็นแมวแบบแมวประจำถิ่นของเกาะที่ไปประกวด
เออ ครับ
นะคะแล้วก็มีกำไลข้อมือท้องถิ่น มาฝากแฟน
ก็ถือว่านางก็เป็นอีกหนึ่งนางงามที่มีความพยายามมากนะ
ๆอืม
มาประกวดมิสแกรนด์หลายรอบมากนะ
เนาะ
จนกว่าจะได้ตำแหน่งรองมิสแกรนด์ปีล่าสุดแล้วก็ไปทำฝันของตัวเองก็ชนะเวทีระดับนานาชาติมา
อืม
ครองไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมความพยายามไม่เคยทรยศใครจริงๆนะครับแล้วก็สำเร็จเลย
อืม จริง เนาะ สู้ต่อมิสแกนอ่ะพี่หมอเขาเอาลองอะไรไปประกวดอะไรบ้าง
โอ้
เยอะเลยเหรอ
มีหลากหลายเวทีมากเธอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยส่งออกไป
อืม ส่งออก
มีมีไฮดี้ส่งออกไปแล้วถูกปะได้เข้า top top ยี่สิบรู้สึกแล้วก็อิงฟ้าได้รองหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์แล้วก็น้องมารีม่า
อ่าอ่าใช่ใช่ อืมอืม อ่าใช่ แล้วก็มานี่อ่ามาริมา
เออ นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อน้องอะไร
น่าจะเหลืออีกหลายคนนะ
น่าจะเหลืออีกหลายคนเพราะปีนี้พี่ณวัฒน์เขามีทั้งหมดสิบคนไงเห็นว่าเร็วๆนี้ก็จะมีน้องหนูดี
เออ อืมอืมอืม
น้องหนูดีที่ฉันชอบอ่ะ
นะเขาก็แบบ
หนูดีออนปริยาเมษามาบูดีมิสแกรนด์อ่างทองริโก
อ่างทอง อ่า สับสับสับเหรอสับสับสับเหรอ
ก็รอดู เออสับสับสับฉันชอบโอ้คนนี้เสียงนางเลิศ
เออคนนี้ฉันก็เชียร์อ่ะเดี๋ยวไปดูว่า เนาะว่าจะเอามงมาฝากกันไหมแต่จริงๆแล้วว่าส่งกำลังใจเต็มที่อ่ะนางงามก็จะมี
ใช่
energy มีความพยายามเพิ่มอีก
เพราะว่าแต่ละคนก็ไปในฐานะของประเทศไทยทุกคน
อืม
ส่งกำลังใจไปเชียร์กันเยอะๆคุณผู้ชมนะครับอ่ะ